นี่เลย ครับผมอ่า ครับ อ่าขึ้นนู่นขึ้นนี่เดินเที่ยวกัน เออไอ้นี่ยังไกลว่าไหมนะ บ้านเราไม่มีใครรู้จักรู้จักเต็มทั่วประเทศนะตรงนี้ มาต่างจังหวัดโรงเรียนมาไม่ใช่ว่าโรงเรียนมาโรงเรียนเดียวมาเกือบทุก ทุกอาทิตย์ที่เนี้ย ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แล้วมาแบบนี้แกบอกแกไม่คิดอะไรนะคือจัดมาลดต้นทุนไปด้วยไงใช่ไหม เด็กไม่เคยเห็นนี่แบบนี้ เด็กในเมืองทางนั้น
สวัสดีครับ
นี่เจ้าของ
เด็กสวัสดี
เจ้าเจ้าแก่เนี้ยเจ้าแก่เนี้ย
แต่พวกที่ไปวัดพวกนี้พวกเรียนจริงแน่ๆพวกนอนหนังสือพวกพวกไอ้พวกมากจะเป็นพวกนี้ลูกเรียนหนังสือ
หรือว่าโดนโทรศัพท์